รับสร้างทั้งหลังในพื้นที่เปล่า เพื่อเปลี่ยนพื้นที่ว่างให้เป็นห้องอเนกประสงค์สำหรับห้อง Skylight Glass House เรือนกระจกในสวนและห้องอเนกประสงค์ทั่วไป หรือสร้างขึ้นมาโดยต่อเติมจากตัวบ้าน ด้วยราคาพิเศษสำหรับ 5 หลังแรก งานโครงสร้างด้วยเหล็กกัลวาไนซ์ปลอดสนิม หุ้ม UPVC ระบบโมดูล่านำมาประกอบติดตั้งหน้างาน และสามารถถอดเคลื่อนย้ายได้ภายหลัง เพราะทำการผลิตจากโรงงาน ประตูหน้าต่าง UPVC กันน้ำ กันเสียง กันฝุ่นได้ดี อีกทั้งยังมีระบบ multi-lock ซึ่งจะเป็นระบบที่ทำการล็อกประตูและหน้าต่าง เข้ากับวงกบ ด้วยระบบล็อกที่มากกว่า 1 จุด จึงทำให้ประตูและหน้าต่างนั้น สามารถล็อกได้อย่างแน่นหนา และมีความปลอดภัยจากการงัดแงะได้เป็นอย่างดี ซึ่งต่างจากระบบ single lock ที่มีการล็อกรอบวงกบเพียง 1 จุดเท่านั้น อีกทั้งในส่วนของหลังคาสามารถเลือกได้ ทั้งกระจกนิรภัยสะท้อนความร้อน และหลังคา PU โฟมกันแสงแดด หรือจะเป็นหลังคา single roof ก็ได้ และในส่วนของงานลงเข็ม micropile เข็มเหล็ก งานคอนกรีต ฐานราก คาน พื้น ปูกระเบื้อง และงานระบบไฟ งานทุกหลังออกแบบควบคุมโดยวิศวกรโครงสร้าง ชำนาญงานกว่า 40 ปี รับประกันคุณภาพจากบริษัท Skyview Modular House ด้วยผู้เชี่ยวชาญระบบ Modular House กว่า 30 ปี ผลงานมากมายตรวจสอบได้จากเว็บไซต์และผู้ใช้จริง หากสนใจสามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย